คนดื่มชากันหรือยังคะเพิ่งใส่น้ำร้อนนะคะอ่าอันนี้แก้วแรกทุกคนคะครูบอกเรานะคะว่าชาหนึ่งซองเนี่ยคะ่ะสามารถชงได้สองแก้วนี้นะคะชงได้สองแก้วเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าสมุนไพรนะคะมันจะมีสมุนไพรเปลือกแข็งสมุนไพรที่ต้องการความร้อนสูงมากๆหรือบางอันก็จะเป็นสมุนไพรที่ ออกง่ายออกกลิ่นออกสีง่ายเพราะฉะนั้นทุกคนคะเพราะฉะนั้นนะคะหนึ่งซองชงได้สองแก้วนะหนึ่งซองอย่าทิ้งนะคะแต่บางคนชงสามแก้วได้เลยเอาที่สะดวกและสบายใจนะคะทุกคนคะกินได้เลยนะที่ทุกคนเห็นเป็นแบบว่า่าเม็ดเม,ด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 มด็หรือว่าเห็นเป็นแบบว่าผงผง ไม่ต้องกลัวนะคะมันคือการนําสมุนไพรไปบดละเอียดเหมือนการที่เราเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนั่นแหละค่ะมันก็จะเป็นผงเป็นความละเอียดมันไม่ใช่สารสกัดเพราะฉะนั้นมันไม่อันตรายนะจ๊ะมันเป็นสมุนไพรที่เรานําไปบดถ้าเกิดว่าเราไม่บดเราก็เคี้ยวกืนโอเคไหมแต่ครูไม่อยากให้ทุกคนเคี้ยวกืนก็เลยบดให้นะคะเออเข้าใจใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยนะมีผงมี เออนู่นนี่นั่นไม่ต้องกลัวค่ะบางคนกลัวทุกคนเวลามันเป็นผงอยู่ใต้แก้วนะคะเราสามารถเติมน้ําร้อนหรือเติมอะไรเพื่อให้ผงนั้นนะ่ะมันก็จะออกกลิ่นออกรสออกอะไรมาอีกนะเพราะผงนั้นไม่ใช่มาจากการสกัดนะคะผงนั้นมาจากการบดละเอียดอ่ะนี่แก้วแรกเดี๋ยวยังไม่กินนะคะเพราะว่ายังร้อนอยู่โอเคแช่เอาไว้สักนิดนึงมันจะได้2แก้วเดี๋ยวเรามาดูแก้วที่2กันด้วยนะว่ามันจะเป็นสีอะไรนะคะอันนี้มันจะเป็นสีแดงเข้มแบบนี้ ินเติมคะ่ะแอดมินเติมอีกหนึ่งแก้วคะ่ะ <_ C> เพื่อจะให้ทุกคนเห็นนะคะว่าแก้วที่สองจะเป็นสีอะไระะทีนี้ทุกคนมาดูแก้วที่สองกันเห็นไหมแก้วที่สองจะออกสีเขียวก่อนเลยก็คือถึงนแนใบเตยนะคะอุ้ยต้องต้องตรงนี้เนี่ยต้องตรงเสื้อดําถึงจะเห็นนะคะว่ามันจะเป็นสีเขียวค่ะก็คือ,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 คอใบเตยเนี่ยมันไม่อ่อนและแข็งนะทุกคนมันจะเป็นอะไรที่ ถ้าสมมุติว่าความร้อนไม่ถึงใบเตยมันจะไม่ออกทุกคนเคยเห็นใช่ไหมเวลาเราต้มน้ําใบเตยทําไมเราต้องต้มนานมาก mm. อันนี้แก้วที่สองจะเป็นสีเขียวเห็นไหมคะสีเขียวออกเหลืองทุกคนคะอันนี้นะ,ะมันจะออกสีของมะตูมเก๊กฮวยใบเตยทุกคนไปสังเกตนะมะตูมเก๊กฮวยใบเตยมะขามป้อม มะขามป้อมมีงานวิจัยมาแล้วว่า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 มีวิตามินซีสูงสุดๆุดสดสุนะคะเออเพราะฉะนั้นขาดไม่ได้คือมะขามป้อมนะจ๊ะทุกคนอ่ะให้ดูนะคะอันนี้แก้วที่2นะแก้วที่2อ่ะคือกระเจี๊ยบกับคําฝอยค่ะเขาถูกดูดไปตั้งแต่แก้วแรกแล้วนะคะมันก็กระเจี๊ยบสีแดงคําฝอยสีส้มมันจะถูกดูดมาตอนความร้อนรอบแรกพอรอบที่2องะค่ะมันจะออกสีเหลืองอมส้มอมเขียว ะะเพราะมันจะเป็นสมุนไพรที่ที่แข็งอะคะ่ะหรือสมุนไพรที่มันออกยากมันจะมาอยู่แก้วที่สองนะจ๊ะเดี๋ยวรอรอแก้วที่สองให้เย็นก่อนนะจ๊ะแก้วที่สองนี่จะหอมแบบว่าฝรั่งชอบต่างชาติจะชอบแบบว่าในแนวแก้วที่สองไม่ไม่จี๊ดจ๊าดไม่เปรี้ยวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะออกหอมหอมเบาๆกลิ่นเก๊กฮวยมะตูะมใบเตยอย่างนงี้ฝรั่งชอบแบบนี้ คนจีนฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบกินชาที่แนวเน,นี้ยแต่ออกกลิ่นน้อยๆออกสีน้อยๆอย่างนี้นะคะแต่ของเราไม่แต่งกลิ่นไม่แต่งสีไม่แต่งทุกอย่างเลยนะคะเป็นธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะแค่นําสมุนไพรมาเข้าไปตรวจสอบว่ามีสารเคมีไหมนะคะทุกชิ้นของเราจะตรวจสอบหมดเลยนะคะแล้วก็จะมีใบตรวจสอบในแต่ละครั้งนะคะว่ามีสารเคมีไหมมีสารปนเปื้อนไหมแล้วก็เอามาบดเอามาตากเข้ากรรมาวิธีนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็เอามาใส่ซองซองของเราก็จะเป็นซองที่ทำมาจากเย e ื่อใบหม่อนเดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบนึ่งอ,อ,อันที่แกะแล้วดีกว่านะคะทำมาจากเยื่อใบหม่อนนะคะทุกคนเชือกก็ทํามาจากเยื่อใบหม่อนซึ่งมีใบเซอร์ติฟิเคตรับรองนะคะว่าเรานําเข้ามาแบบถูกต้องตามกฎหมายแล้วเป็นใบรับรองนะคะว่าแล้วมีใบรับรองนะคะว่าเราค่ะใช้ใช้ซองเป็นเยื่อใบหม่อนจริงนะ